บทที่ 7 การวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ หรือ Hydrological Model Analysis ให้เราไปเปิดชั้นข้อมูล IDW มาก่อนนะครับ จากนั้นครับไปที่ Arc Toolbox แล้วก็ไปที่ Spatial Analysis Tool แล้วก็ไปที่ Hydrology ดับเบิลคลิกที่ Fill ครับ จากนั้นนะครับ Input Surface นะครับ ให้เราเลือกเป็นชั้นข้อมูล IDW ที่นำมาเปิด Output Surface Raster นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บนะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อ กด Save นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับ ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะได้เป็นการเติมเต็มพื้นที่ดังภาพนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิเคราะห์ทิศทางการไหลหรือ flow direction ครับ เราจะใช้ข้อมูล fill นะครับ จากนั้นครับไปที่ Arc Toolbox ครับ แล้วก็ไปที่ Spatial Analysis Tool นะครับ ไปที่ Hydrology ครับ แล้วก็ไปที่ Flow Direction นะครับ ดับเบิลคลิก ในช่อง Input Surface นะครับ ให้เราเลือกเป็น Fill ครับ Output Flow Direction Raster นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บแล้วก็ทำการตั้งชื่อ กด Save ครับ จากนั้นนะครับกดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับผม ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ นี่ก็คือ flow direction นะครับ จะได้ทิศทางการไหลของน้ำดังภาพนะครับ ซึ่งแต่ละพิกเซลนะครับ จะบอกทิศทางการไหลเป็นสีและโค้ดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ flow direction ครับ การไหลสะสม flow accumulation นะครับ ใช้ข้อมูล fill นะครับ แล้วก็ไปที่ Arc Toolbox นะครับ ไปที่ Spatial Analysis Tool ครับ แล้วก็ไปเปิด Hydrology ครับ จากนั้นนะครับไปดับเบิลคลิกที่ Flow Accumulation ครับ Input Flow นะครับ ให้เลือกเป็นชั้นข้อมูลทิศทางการไหลนะครับ Output เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บเอาไว้นะครับ พิมพ์ชื่อนะครับ Save ครับ Output Data Type เราจะเลือกเป็นแบบ Float ก่อนนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับ ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ นี่ก็คือแบบ float นะครับ ซูมเข้าไปดูนะครับ สีน้ำเงินก็คือ พื้นที่ที่มีการไหลสะสมมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการไหลสะสมหรือ flow accumulation แบบ float ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการไหลสะสมแบบ integer นะครับ ก็ไปที่ ArcToolbox นะครับ ก็ flow accumulation นะครับ จากนั้นครับ ใช้เป็น flow direction นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก float เป็น integer นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ รอประมวลผลครับ ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ครับ นี่ก็จะคือแบบ integer นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับลำดับของลำน้ำนะครับ stream order นะครับ เราจะใช้เป็นข้อมูล flow accumulation กับ flow direction นะครับ ให้เราไปที่ ArcToolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Spatial Analysis Tool ครับ ไปที่ Hydrology ครับ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ Stream Order ครับ Input Stream Raster นะครับ ให้เราเลือกข้อมูลการไหลสะสมนะครับ ก็คือ flow act Input Flow Direction นะครับ เลือกข้อมูลทิศทางการไหลนะครับ ก็คือ Flow Direction นะครับ จากนั้นนะครับ Output Raster ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บนะครับ ตั้งชื่อครับ กด Save ครับ ช่อง Method of Stream Ordering นะครับ ก็ให้เราเลือกแบบ Star นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปดูผลลัพธ์กันครับ นี่ก็คือ Stream Order นะครับ จะได้ลำดับน้ำออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น Stream Order แบบ Sheaf นะครับ ก็ไปที่ ArcToolbox นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Stream นะครับ ออกมา Input นะครับ ให้เราเลือกเป็น Flow Act นะครับ Input Flow Direction ก็เป็น Flow Direction Output ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ กด Save ครับ เปลี่ยนจาก Star เป็นแบบ Sheaf นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็รอประมวลผลนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลลัพธ์ที่ได้กัน ก็แบบ Sheaf นะครับ จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม การสร้างลำน้ำนะครับ ให้เราไปที่ Arc Toolbox ครับ ไปที่ Spatial Analysis Tool ไปที่ Hydrology แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ Stream to Feature นะครับ Input Stream Raster นะครับ ให้เราเลือกเป็น Stream ที่เป็นแบบ Star นะครับ Input Flow Direction Raster นะครับ เลือกข้อมูลทิศทางการไหลหรือ Flow Direction นะครับ Output Polyline Feature นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บครับ ตั้งชื่อนะครับ กด Save ครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้การวิเคราะห์ลุ่มน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเราจะค้นข้อมูลลำน้ำตั้งแต่ 5 ขึ้นไปนะครับ โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลครับ ไป Open Attribute Table ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับไปที่ Table Option ครับ เลือก Select by Attribute ครับ ให้เราไปเลือก grid_code มานะครับ แล้วก็เลือกมากกว่าหรือเท่ากับครับ แล้วก็ 5 นะครับ จากนั้นกด Apply ครับ ก็จะได้ข้อมูลลำน้ำตั้งแต่ระดับ 5 ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ Export ลำน้ำออกมานะครับ โดยไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลครับ จากนั้นไปที่ Data ครับ แล้วก็เลือก Export Data นะครับ ช่อง Export นะครับ ให้เป็น Select Feature นะครับ ส่วนช่อง Output Feature Class นะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ จากนั้นก็ Save ครับ แล้วก็กดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับ ขึ้นหน้าต่างนะครับ แล้วกด Yes ครับ นี่ก็คือนะครับ Export ลำน้ำก็จะได้ดังภาพนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ Export ลำน้ำการวิเคราะห์ลุ่มน้ำหรือ Basin ครับ ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Spatial Analysis Tool ครับ Hydrology ครับ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ Basin ครับ Input Flow นะครับ เลือกข้อมูลการไหลนะครับ เป็น Flow Direction นะครับ Output Raster นะครับ ก็คือเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ กด Save กดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับ ก็จะได้การวิเคราะห์ลุ่มน้ำนะครับ การสร้างพื้นที่รับน้ำหรือ watershed นะครับ เราจะใช้เป็นข้อมูลการไหลสะสมนะครับ ให้เราซูมไปที่ข้อมูลนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ในบริเวณที่มีการไหลสะสมที่มากนะครับ ซูมเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเลือกมา1พิกเซลนะครับ โดยใช้คำสั่ง identify นะครับ ก็คือคำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่พิกเซลที่เราจะเลือกนะครับ จะทำให้เราทราบค่าการไหลสะสมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Arc Toolbox ครับ ไปที่ Data Management Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ Feature Class ครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Create Feature Class นะครับ ดับเบิลคลิก Feature Class Location นะครับ เลือกที่โฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ กด Add นะครับ Feature Class Name ครับ ตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่อเป็น Pour Point นะครับ ในช่อง Geometry Type นะครับ เลือกเป็น Point นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ รอประมวลผลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา digitize จุดขึ้นมา 1 จุดนะครับ ผม digitize มาแล้วนะครับ ก็จะต่อไปนะครับ ก็ไปที่ Arc Toolbox นะครับ ไปที่ Spatial Analysis Tool ครับ แล้วก็ไปที่ Hydro ครับ Logy นะครับ Hydrology แล้วก็ไปที่ ดับเบิลคลิกที่ Snap Pour Point ครับ ในช่อง Input Raster นะครับ ให้เลือกเป็น Pour Point นะครับ Pour Point นะครับ ให้เราเลือกเป็น ID นะครับ ในช่อง Input Accumulation นะครับ ให้ใส่ข้อมูลการไหลสะสมนะครับ Output ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บจะเก็บนะครับ ตั้งชื่อครับ กด save ครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ รอประมวลผลครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ ArcToolbox อีกนะครับ แล้วก็ไปที่เป็นเลือกเป็น Watershed นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ในช่อง Input นะครับ เลือกข้อมูลทิศทางการไหลนะครับ Input Raster นะครับ เลือกเป็น Snap Pour Point นะครับ Pour Point Fill นะครับ เลือกเป็น Value นะครับ แล้วก็ Output Raster นะครับ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ ตั้งชื่อนะครับ เซฟครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ก็จะได้การสร้างพื้นที่รับน้ำดังภาพนะครับ นี่นะครับ เราจะมาแปลงข้อมูล Raster ให้เป็น Polygon นะครับ โดยไปที่ ArcToolbox ครับ ไปที่ Conversion Tool นะครับ เลือก From Raster ครับ จากนั้นเลือก Raster to Polygon ครับ ดับเบิลคลิก ช่อง Input นะครับ ให้เลือก Watershed Fill นะครับ ให้เลือกเป็น Value นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแปลงข้อมูล Raster ให้เป็น Polygon นะครับ